สุภาษิตบทที่ 24 ข้อที่ 32 เมื่อข้ามองดูข้าได้พิเคราะห์ข้าได้เห็นและข้าได้รับคติสอนใจโซโลมอนบอกว่าโอ้เมื่อฉันเห็นและฉันก็พิจารณาไตร่ตรองอย่างถ้วนถี่ฉันก็เอาใจใส่กับสิ่งที่ฉันเห็นนั้นตอนที่ฉันเดินผ่านไอ้ทุ่งนาและสวนองุ่นของเจ้าของที่ไม่ได้เรื่องเนี่ยฉันก็ไตร่ตรองดูโอ้คนแบบไร่นาแบบนี้เนี่ยไอ้เจ้าของมันต้องขี้เกียจมากเลยโอ้สวนองุ่นแบบนี้เนี่ยเจ้าของมันต้องโง่เขลามากเลยเนี่ยโอ้โหจึงปล่อยให้ทรุดโทรมเสื่อมโทรมและก็ไม่เกิดผลขนาดนี้ข้อนี้น่าสนใจมากหมายความว่าโซโลมอนเนี่ยได้รับบทเรียนจากการมองและพิจารณาบางสิ่งบางอย่างแม้แต่คนที่ยิ่งใหญ่กษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่และเฉลียวฉลาดอย่างโซโลมอนยังสามารถได้รับบทเรียนจากทุ่งนาและสวนของคนเกียจค้านและคนไร้สามัญสำนึกเราก็เหมือนกันวันนี้ไม่ว่าเราเป็นใครก็ตามเราสามารถเรียนรู้จากเหตุการณ์ต่างๆสิ่งต่างๆได้เสมอเราสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนโง่เขลาโอ้โหมันไม่ซื่อขนาดนี้คนนี้ทำไมมันโง่จังทำไมทำแบบนี้ดูชีวิตพังไม่รู้จะพังไงเรียนรู้แล้วก็พินิจพิเคราะห์ดูแล้วก็เรียนรู้จากมันโซโลมอนแม้นผ่านไปในทุ่งนาใช่ไหมเขาเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่อยู่ในพระราชวังที่งดงามแล้วทุ่งนาจะมีประโยชน์อะไรสำหรับเขามีประโยชน์เมื่อเขาพินิจพิเคราะห์ดูเขาเป็นคนที่มีสติปัญญาล้ำเลิศแล้วไอ้คนโง่เขลากับคนไร้สามัญสำนึกจะสอนเขาได้ยังไงสอนได้เมื่อเขาเริ่มสังเกตไตร่ตรองเรียนรู้ว่าเป็นอย่างไรดังนั้นยิ่งเราสังเกตเรียนรู้เราก็จะยิ่งฉลาดขึ้นเรื่อยๆเราก็จะยิ่งกลับไปสวนของเราแล้วก็พัฒนาทุ่งนาของเราพัฒนาสวนองุ่นของเราไม่ให้เป็นเหมือนกับไอ้คนพวกนี้วันนี้เนี่ยเมื่อคนรอบข้างทำตัวงี่เง่าขนาดไหนก็ตามล้วนแต่สามารถเป็นประโยชน์ในฝ่ายวิญญาณสำหรับเราได้เราก็เรียนรู้โอ้รู้ละเราจะไม่ลำเอียงเหมือนคนนั้นเราจะไม่นินทาเหมือนเขารู้ละเราจะไม่เป็นแบบนี้เหมือนเขาดูสิชีวิตเขาครอบครัวไม่มีความสุขเลยดูสิเขาเป็นอย่างไม่เอาดีกว่าเราไม่ทำแบบนั้นเมื่อเราเห็นแล้วก็พิจารณาไตร่ตรองใคร่ครวญดูแล้วก็สิ่งที่เราพบเจอจะเป็นประโยชน์สำหรับเราดังนั้นไม่ว่าคนรอบข้างหรือสถานการณ์รอบข้างจะเป็นอย่างไรก็ตามมีปัญญาที่มาจากเบื้องบนซ่อนอยู่ในนั้นเสมอให้เราเรียนรู้แล้วก็นำมาไตร่ตรองพินิจพิจารณาแล้วก็นำมาใช้กับชีวิตของเราที่จะไม่ทำเหมือนกับพวกเขาที่ผิดพลาดพลั้งไปนั้น